สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรธ ส.แสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านสิริเพชรสุขสวัสดิ์พระราม3โครงการนี้นะครับเป็นโครงการของแสนสิรินะครับ ชื่อหมู่บ้านสิริเพชรนะครับสิริเพชรจะเป็นโครงการเกี่ยวกับทาวน์โฮมนะครับ เป็นทาวน์โฮม2ชั้น 3 นอน 2 น้ำนะครับ แล้วก็ หลังบ้านเนี่ยเขาจะลงเสาเข็มเรียบร้อยแล้วก็มีผนังสำเร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เจ้าของบ้านเขาจ้างผมต่อเติมห้องครัวหลังบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าห้องครัวหลังบ้านเป็นยังไงครับ ตามมาได้เลยตามมา ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับ ก่อนที่ผมจะมาถ่ายวิดีโอเนี่ย ผมได้เข้าไปบีฟงานช่างนะครับ1ครั้งเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการสั่งนะครับ การแก้งานนะครับต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็ให้ช่างเขารื้อซิงค์ล้างจานออกมานะครับ เพราะว่าช่างเขาทำผิดแบบไปนิดนึงนะครับ ซึ่งผมก็ต้องบอกว่า ไม่ให้ผ่านแล้วกันเนาะไม่ให้ผ่านนะครับ เพื่อรักษาคุณภาพและมาตรฐานของทางส.แสงทองการช่างเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่างานที่ผมสั่งให้ช่างแก้เนี่ยมีจุดไหนบ้างนะครับ แล้วก็ช่างแก้อะไรบ้าง ต้องบอกว่าหลังนี้เนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยเขาไม่ได้คอมเมนต์อะไรเลยนะ ไม่มีการคอมเมนต์ไม่มีการ บอกว่าต้องแก้จุดนี้จุดนั้นจุดไหนไม่มีการพูดเลยนะครับ ซึ่งทางผมเองเนี่ยเป็นการสั่งให้แก้เองโดยทางส.แสงทองเองนะครับ ซึ่งเจ้าของบ้านใจดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็น่ารักมากๆเลยนะครับ เขาเป็นคนง่ายๆนะครับ สบายๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้จุกจิกอะไรเลยนะครับ ไม่จุกจิกอะไรเลย แบบว่าผมบอกให้เลยว่าอยากได้เจ้าของบ้านแบบนี้มาเป็นลูกค้ามากๆนะครับ เพราะว่าบางท่านอันนี้ผมเล่าให้ฟังจากใจเลยนะครับ ก็มีทั้งดีมากๆนะครับปานกลางนะครับ กลางๆก็มีแก้บ้างอะไรบ้างก็เราก็เป็นลูกค้าเราเนาะเราก็ทำให้เต็มที่เหมือนกันนะครับ แต่บางท่านเรายังไม่ทันเริ่มเลยนะครับ ก็มีแล้วนะครับ มีประเด็นมีปัญหามี defect อะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้เราก็อยากพูดตรงๆเลยนะครับ เราก็อยากให้เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ คนทำงานเขาก็อยากทำงานออกมาให้ดีที่สุดนะครับ เจ้าของบ้านก็ต้องการงานที่ดีที่สุดเช่นกันนะครับ ผมจึงต้องมีการตรวจคุณภาพของผมเองส่วนหนึ่งส่วนแรกนะครับ และส่วนที่2คือก็ให้เจ้าของบ้านตรวจนั่นแหละครับนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ อยากให้เข้าใจว่างานที่ผมต่อเติมนะครับ มันเป็นงาน handmade นะครับ งาน handmade คือมีหนึ่งเดียวในโลกนะครับ บ้านของคุณเนี่ย เราไม่ได้เอาแบบสำเร็จรูปมาใส่นะครับ เราทำ handmade ทำจากมือนะครับ ดังนั้นบ้านของคุณก็คือ1หลังต่อ1งาน ดังนั้น มันอาจจะใกล้เคียงกัน หรืออาจจะผิดเพี้ยนกันนิดๆหน่อยๆนะครับ อะไรที่อยู่ได้ก็อยากให้ช่วยๆกันเนาะโอเค เรามาดูหลังนี้กันนะครับ เจ้าของบ้านใจดี ไม่ได้คอมเมนต์อะไรเลย แต่เราให้แก้เองนะครับ ตามมาตรฐานส.แสงทองตามมาเลย ขออนุญาตครับผมขออนุญาตใส่รองเท้าเลยนะพอดีฝุ่นมันเยอะนะครับเดี๋ยวเราทำความสะอาดเดี๋ยวตรงนี้พื้นตรงนี้เดี๋ยวช่างทำความสะอาดให้เจ้าของบ้านนะครับ ครับแต่ว่าก็ต้อง ตรงนี้เดี๋ยวต้องล้างทำความสะอาดเนาะเพราะว่างานหนักของเราตอนนี้เราออกไปหมดแล้วเหลือแต่พวกฝุ่นพวกอะไรพวกนี้แล้วนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นถังดักไขมันนะครับอย่าลืมใส่ใต้ซิงค์นะครับต้องใส่ใต้ซิงค์แล้วก็ต้องต่อท่อลงน้ำทิ้งนะโอเคนี่ถังดักไขมัน เข้ามาข้างในครับอันนี้เป็นห้องครัว2 step นะครับซึ่งกระจกสไลด์เนี่ยโอ้โหเปิดเลอะฝุ่นคักหมดเลยนะอันนี้ทำความสะอาดให้ผมได้เนาะ
ครับผม
ทีแรกเราก็ protect
หนูดูดฝุ่นไปรอบนึงแล้ว
เนาะธรรมดานะครับการต่อเติมเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยคุณรู้ไหมว่าก่อนที่คุณจะซื้อบ้านมาเปลี่ยนบ้านเนี่ยก็เละเหมือนกันนะครับเขาก็ต้องทำความสะอาดเหมือนกันเนาะ โอเคช่างเดี๋ยวค่อยเก็บเดี๋ยวค่อยจอดใจเย็นๆเรามาดูก่อนนี่ให้รื้อหมดเลยนะครับให้รื้อหมดเลยผมบอกตรงว่า มันติดตรงไหนช่างช่างเล่าให้ฟังหน่อยทำไมถึงผมให้รื้อ
กระเบื้องต้องสอดไปใต้ซิงค์ครับ
เฮ้ยมันต้องสอดใต้ซิงค์ยังไงอ่ะอะไรลองซูมดูซิซูมดูซิซูมดูซิ ยังไงนะยังไงนะ
เนี่ยครับ
ยังไงนะ
ต้องล็อกกระเบื้องใหม่ครับ
ล็อกกระเบื้องใหม่
แล้วยกซิงค์ขึ้นครับ
ยกซิงค์ขึ้นโอเคเพราะว่าซิงค์มัน
ซิงค์ต้องอยู่บนกระเบื้องครับ
อยู่บนกระเบื้องถูกไหมอันนี้ซิงค์มันเสมอถูกไหม
ครับ
ซิงค์มันเสมอแล้วเขาก็เก็บด้วยซิลิโคนนะเห็นร่องไหมฮะเห็นร่องไหมตรงเนี้ยเขาแดบด้วยซิลิโคนนี่ซิลิโคนอันเก่ายังอยู่เลยนี่ช่างทำมือเอาเนี่ยนี่ มันก็จะดูไม่สวยถูกไหม
ครับ
มันจะดูแบบว่าสแตนเลสมันจะไม่ได้แปะกระเบื้องมันจะมีซิลิโคนมาคั่นเนาะ
ครับ
นะฮะเห็นซิลิโคนไหมฮะซิลิโคนนะครับซิลิโคนมาคั่นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ นะครับต้องบอกว่า ปกติแล้วงานมาตรฐานของเราคือซิงค์ต้องอยู่บน
ครับ
เว้นแต่นะครับเว้นแต่เจ้าของบ้านนะครับจะ request ว่าผมขอขอบซิงค์เสมอกระเบื้องนะครับอันนี้ต้อง request ก่อนนะเราถึงทำให้นะครับไม่ใช่เราทำเสร็จแล้วบอกให้เราแก้เอาซิงค์เสมอกระเบื้อง ผมบอกเลยนะครับผมไม่แก้ให้แน่นอนนะครับเพราะว่างานเราเดินแล้วงานเรา run แล้วอยากให้เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับอะไรที่คุณต้องการคุณสั่งไว้ก่อนเลย ตอนรับงานตอนที่เราไปวัดหน้างานคุณ request เลยว่าต้องการแบบนี้แบบนั้นนะครับเพราะว่าแต่ละท่านเนี่ยต้องความต้องการไม่เหมือนกันนะครับบางท่านก็ห่วงจุ้ยนะครับเตาห้ามตรงประตูบางท่านอยากได้เตาไว้ข้างบนผมก็บอกว่าผมทำไม่ได้นะครับเคาน์เตอร์มันเท่ากันหมด ช่างงงไหม
ครับ
<laughs> นี่บางคนเนี่ยอยากให้เคาน์เตอร์ตรงนี้สูงกว่าเพื่อเอาเตาไว้ข้างบน แล้วผมว่าทำไมเหรอครับให้มันหลบประตูแล้วเวลาทำอาหารทำไงเอาที่รองมาเหยียบขึ้นไปข้างบน เอามี ผมก็ต้องบอกว่าผมอะเจองานมาเยอะมากๆนะครับหลายรูปแบบผมทำเนี่ยปีนึงเนี่ยหลักร้อยหลังดังนั้นร้อยร้อยหลังเนี่ยจะต้องมีเจ้าของบ้านที่แปลกๆนะครับอันนี้ผมไม่ได้ว่าเขานะคือเป็นความชอบส่วนตัวละกันอันนี้ผมพูดจากใจจริงนะผมไม่ได้ว่าว่าเอ้ยคุณงานยากผมทำไม่ได้ผมทำได้หมดนะครับแต่คุณต้อง request ก่อนไม่ใช่เรารับงานมาแล้วคุณให้เราทุบให้เรารื้อทีหลังมันไม่ได้
ครับ
นะอันนี้ผมสั่งเอง ผมเจ็บเองผมเสียค่าใช้จ่ายเองเจ้าของบ้านไม่ต้องรับผิดชอบแต่ถ้าเราทำเสร็จแล้วตามมาตรฐานเราแล้วและให้เรารื้อไม่ได้นะครับมีค่าใช้จ่ายนะครับผมแจ้งก่อนนะครับโอเคเนาะพูดจากใจเลยนะเนี่ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราแยกออกเนาะโอ้โหมันกระท้อไม่ออกเหรอช่าง
ไม่ครับ
มันกระท้อไม่ออกเนาะเพราะว่ามันเป็นแกรนิโต้เนาะแข็งอุ้ยที่มือเลยวะโอ้ยติดเลยติดเลยดูดิติดเลย
ครับ
เลือดออกวะเนี่ย โอ้โหเสี่ยง ต้องบอกว่ามันแข็งมากเอาโคกตำนี่ก็ไม่แตกเนาะ
ครับ
ต้องเอาแยกเนาะ
แยก
สว่านนะแยกเลยนะ
หรือค้อนทุบแรง
คอนทุบแรงๆโอ้โหมันแข็งมากๆนะครับเดี๋ยวตรงนี้จะเอาซิงค์ขึ้นมา ส่วนใต้นี้อย่าลืมนะเราต้องมีท่อน้ำทิ้งแล้วก็มีถังดักไขมันถูกไหม
ๆครับ ครับ
อ่ะเรามาดูใต้เคาน์เตอร์กันนี่ปูกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆอาจจะดูว่ามันเขอะๆนะตอนนี้ยังไม่ทำความสะอาด
ยังไม่ได้เช็ดยังไม่ได้ทำความสะอาดครับ
เห็นไหม นะครับก็ประมาณนี้นะหลังนี้ใช้เตาไฟฟ้านะครับเตาไฟฟ้าอยู่นี่ นะครับ นี่เป็นเตาไฟฟ้านะก็ โอเคอะนะครับเราต้องใส่ไฟเส้นใหญ่นะครับ แล้วก็ฮูดอันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ที่ครอบข้างบนนะ
ครับ
ไอ้ที่ครอบมันจะมีอีกชั้นหนึ่งเนาะอยู่ข้างนอก
ครับ
ครอบเดี๋ยวก็จะปิดท่อฮูดข้างบนนะครับเพื่อนๆอาจจะดูว่าโอ้โหทำไมหลังนี้มันสกปรกจังเลยจริงๆอ่ะไม่ใช่นะทุกหลังเป็นเหมือนกันหมดดังนั้นตอนนี้มันอยู่ในขั้นตอนของการทำงานนะครับก็อาจจะดูว่ามันเลอะๆหน่อยมาตอนที่มันยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเนาะ
ครับ
โอเคนะครับปลั๊กไฟฝังผนังดูได้เลยนี่เห็นไหม โอเคนะอ่ะมาดูข้างนอกนะครับเดี๋ยวเราจะให้แก้งานตรงนี้ด้วยตามมา ตรงนี้คือ floor drain นี่ floor drain เราใช้แบบสแตนเลสเลยนะดักกลิ่นด้วยเห็นไหม floor drain ดักกลิ่นตรงนี้เป็นฝาครอบดักกลิ่นสแตนเลสเงาวิบเลย วิบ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 นะครับ <laughs> ตรงนี้นะครับเป็น บ่อพักใหญ่นะครับตรงนี้ตากล้องมาหน่อยมาหน่อย ขอบคุณครับนี่บ่อพักใหญ่นะครับ เห็นไหมอยู่ในรูนี้เลยนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันเพื่อนนะครับกล้องมาได้แค่นี้นะครับ ตรงนี้เนี่ย floor drain เนี่ยเขาไม่วางไว้กลางบ้านหรอกผมบอกให้เลยนี่ไม่ได้ใส่ตรงนี้นะครับ ย้ำเลยนะไม่ได้ใส่ตรงนี้ floor drain อันนี้นะครับคุณจะต้องเอาไว้มุม นะครับไม่มีใครเอา floor drain ไว้กลางบ้านดังนั้นกระเบื้องของคุณเนี่ยจะต้อง slope มาที่กลางบ้านถูกไหมผิด นะครับมันไม่ได้นะครับกระเบื้องคุณจะ slope มาลงกลางบ้านไม่ได้นะครับ ต้องเอามุมใดมุมหนึ่งนะครับตรงนู้นเรายกสูงมุมตรงนู้นเรายกสูงกระเบื้องก็จะ slope มาทางผมผ่านผมไปแป๊บ floor drain จะต้องอยู่มุมนี้ โอเคนะช่าง
ครับ
ตรงนี้แก้ให้ผมด้วยนะ
ครับผม
โอเคท่อระบาย3นิ้วตรงนี้ทาสีดำด้านให้ด้วย
ครับผม
นะ ขึ้นข้างบนไม่รู้กล้องมองเห็นหรือเปล่า หัวน็อต หลังเนี้ยไม่ได้ใช้ปืนลมยิงมันจะยากอย่างที่ผมบอกอะพอถ้าคุณใช้หัวน็อตเมื่อไหร่เนี่ยคุณต้องยิงหัวน็อตให้จม ถ้ายิงเยอะไปไม้แตก
ครับ
ถูกไหม ดังนั้นถ้าเป็นหัวน็อตเราก็จะเก็บงานให้ได้ระดับหนึ่ง แต่มันแข็งแรง หัวน็อตคือมันเป็นเกลียว โอกาสที่ไม้มันจะหลุดมาก็ยากนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะโป๊เก็บงานให้อีกรอบหนึ่งเนาะส่วนมาตรงนี้ออกมาด้านนอกนี่ตรงนี้ skim ผิว
ครับ
skim ผิวด้วยนะครับข้างบนนี้เลยนะครับ skim ผิวด้วยนะครับเนาะแก้งานกันนะครับแล้วก็ส่วนผนังตรงนี้นะครับอะไรที่มันแตกที่มันบุบนี่มาดู ที่มันเลอะนี่ครับตามจุดตามมุมนะครับ ตรงนี้เลยแล้วก็ตรงนี้ที่มันบีบด้วย นะครับ บีบด้วยเดี๋ยวโป๊ขัดให้ผมด้วยนะครับ
ครับ
โอเคแล้วก็ทาสีเนาะ นะครับตอนแรกบีบไปแล้วรอบนึงนะครับอันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีทีมงานเรามีโฟร์แมนเข้ามาตรวจงานนะครับดังนั้นคุณภาพของเราก็รักษาเราพยายามรักษามาตรฐานนะครับให้ทุกหลังเนี่ยเท่าๆกันหมดนะครับเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะครับแต่สำหรับท่านใดนะครับที่มาตรวจงานเองนะครับเจ้าของบ้านท่านใดที่ชอบมาตรวจงานเองนะครับก็มาตรวจได้นะครับแต่ขออย่างหนึ่งนะครับ ห้ามเปลี่ยนแปลงแบบเลยนะผมขอร้องนะเพราะว่าผมทำตามแบบนะครับบางทีเนี่ยเพื่อนๆบอกว่าทีแรกคุยกันซิงค์อยู่ตรงนี้เปลี่ยนใจเอาซิงค์มาไว้ทางนี้ไม่ได้แล้วนะครับจบคุยกันแล้วเซ็นสัญญากันแล้วจบคือจบนะครับเพราะว่าเราต้องไป ต้องบอกไงดีเรามีเวลาในการทำงานจำกัดเพราะว่าในสัญญาระบุว่าเราต้องเสร็จภายในวันไหนถ้าเสร็จช้า ผมจะมีค่าปรับให้เจ้าของบ้านด้วยนะครับในส่วนนี้ผมแฟร์ซึ่งกันและกันนะครับเรามีเขาเรียกว่ามีความแฟร์นะครับดังนั้นควรที่จะ เข้าใจซึ่งกันและกันแล้วกันเนาะโอเคนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราต่อเลยนะตรงนี้เรามีตู้แขวนนะครับตู้แขวนเดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่เนาะ ประมาณนี้นะครับ โอเคก็ สรุปเลยนะครับว่า งานของเราเนี่ยพยายามรักษามาตรฐานเอาไว้นะครับแล้วก็ถ้าลูกค้าท่านใด อยากติชมนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับว่าเคยทำกับส.แสงทองแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับดีไม่ดีนะครับเราพยายามรักษาคุณภาพให้กับทุกคนนะครับอะไรที่ผิดพลาดไปวันนี้อะไรที่พูดไม่ดีไปต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ถ้าใครอยากติดตามผมก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้วกด กระดิ่งด้วยนะครับไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ